ไม่เลยไม่เลยถึงก่อนถึงก่อน
ครับเอ่อผมชื่อประพันธ์เสถียรนะครับเป็นนายช่างชลประทานนะครับ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบึงทวนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงให้ชาว ตำบลหนองขาวนะครับรู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำซึ่งปีนี้จะอยู่ส่งน้ำในฤดูนาปังนะครับซึ่งสถานการณ์น้ำในปีนี้เราน้ำเราน้อยครับน้ำในเขื่อนเราเรามีน้อยมากนะครับนั้นเราจะมาแนะนำเรื่องการใช้น้ำว่าเราจะส่งกันยังไงวิธีการใช้ เพื่อประหยัดน้ำเพื่อจะอยู่กันด้วยดี และการมีส่วนร่วมของเกษตรกรกับภาครัฐนะครับคือเราจะต้องร่วมมือร่วมใจนะครับมีการศึกษาดูแลระบบส่งน้ำของเรานะครับ เพราะนั้นคลองของเราเนี่ยนะครับจะต้องดูแลให้ดีนะครับเพราะเรามีน้ำน้อยอยู่แล้ว การสูญเสียในคลองจะก็จะต้องน้อยลงตามไปด้วยนะครับซึ่งถ้าคลองเราดูแลไม่ดีเนี่ยการสูญเสียเราก็จะมากนะครับการที่มีน้ำน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าระบบเราไม่ดีนะครับ การสูญเสียมากเกษตรกรก็จะใช้น้ำได้น้อยลงนะครับเพราะตรงนี้นะครับเราจะต้องมีส่วนร่วมกันนะครับ แล้ววิธีการใช้น้ำนะครับก็จะต้องดูแนวทางของทางราชการนะครับจะต้องติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ ผม นายทรงพลเอกจิตนายกเทศมนตรีตำบลหนองขาวครับวันนี้ก็ ดีใจที่ชลประทานได้มาประชุมปรึกษาหารือเรื่อง การใช้น้ำ ทำการเกษตร ฤดูแล้งนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ ให้ให้ประโยชน์กับประชาชนได้ทำ เกษตร ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ครับผมก็อยากจะให้ ชลประทานได้ ปรับระดับน้ำให้ประชาชนได้พอใช้ในในช่วงการทำการเกษตรนะครับ ก็ขอให้ทาง ชลประทานช่วยปรับระดับน้ำที่ประชาชนต้องการนะครับ
เกษตรกรบางท่านนะครับ ก็อยากจะให้ให้ชี้แจงเกี่ยวกับฤดูนาปังปีสองห้าห้าเก้านะครับสถานการณ์เป็นไงนะครับ นี่ก็ ก็ถ้าใครที่มานะครับก็ช่วยบอกต่อต่อโดยช่วงช่วงพอมีเรื่องเนี่ยโอ้โหนะครับโทรให้ไกวไปหมดนะครับนั้นตรงนี้ผมก็ต่อไปก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราประชุมเนี่ยจริงแล้วผมว่าประมาณครึ่งหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำลูกสาวเขาบอกต่ำกว่าปีที่แล้ว เอาแค่นี้แล้วกันตัวเลขไม่ต้องคุยกัน ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับเขาว่าต่ำกว่าปีที่แล้วต้องรู้แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับ ส่วนทางพระราชกรหรือเขาแหลมเดิมใกล้เคียงกับปีที่แล้ว คือไม่มากไม่น้อยนะครับนั้นไอ้ตัวนี้ต่ำไปสองร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรแล้วมันจะหายไปนะครับ นั้นการวางแผนนะครับ ไปจนถึงเก้าเพราะนั้นตั้งแต่เดือนมกรานะครับธันวาเนี่ยไปถึงถึงเดือน ต้นเดือนระบบนิเวศ และการเกษตรนะครับผมไม่ทิ้งไปน้ำเค็มมันบุกขึ้นมานะครับทั้งจังหวัดนะครับพืชผลจะเสียหายหมด ครับส่วนที่สามเนี่ยก็คือจะดูแลพวกไม้ผลไม้ยืนต้นที่เขาปลูกอยู่แล้วนะครับหลักการเราเป็นอย่างนี้นะครับหรืออ้อยอ้อยที่ปลูกทั้งปี นะครับ นะครับลุกเข้าเข้าแม่น้ำนะครับทำร้ายไม้ผลนะครับ ถนนตลิ่งคันคลองทรุดตัว
นาปีสองหมื่นสองร้อยหกสิบกว่าไร่
เท่าที่เห็นปีแล้วนะฮะที่ในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาเห็นไหมครับ
เกษตรกรพันกับสี่สิบเก้าคน
เห็นไหมฮะถนนร่วงเลยบางทีเราก็ต้องประคองไว้ของเราเนี่ยนะครับคอนกรีตแถวรังจิกก็สไลด์ลงเยอะในเขตเราชัดๆเลยดีกว่านะครับของคลองส่งน้ำสายใหญ่หนึ่งซ้ายคือในตำบลหนองขาวนะครับใช้น้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่หนึ่งซ้ายนะครับหนึ่งเส้น
อาปาล์มเหลือง
กับคลองสายท่าล้ออู่ทองอีกหนึ่งเส้น ใช่ไหมครับ อ่าคลองสายท่าล้ออู่ทองเนี่ย เขาสร้างขึ้นมานะครับเพื่อการสูบน้ำโดยเฉพาะคือ ประมาณพันหกร้อยมิลลิเมตรเนี่ยน้ำก็อยู่บนปูนแต่นี่มันตกแปดเก้าร้อยมิลลิเมตร นี่เป็นภาษาศัพท์ทางทางทางวิชาการนะครับซึ่งมันตกน้อยนะครับ เพิ่มการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ ให้ความรู้กลุ่มองค์กรประชาชนก็คือเราทำกันตอนนี้นะครับ กระตุ้นจิตสำนึก